ยั้วเยี้ยเอาออกมาแล้ว มัมมัมข้าว เอาของแม่มันมาเทเติมอีกนะ ถ้วยที่แม่ตักไว้น่ะ เอาหน้ามันลงไปหน่อย
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เอาถ้วยข้าวลงมาอีกลูกนี่มันจะได้ไม่เบียดกัน เอาออกมา แล้วเทให้แม่มันด้วย กินใหญ่เลย
โอ้ยตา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 ยโอ้ย ไปกู
กระจายกระจาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าให้มันเบียดกัน ระวังอย่าให้มันข้าวหกมาก เลอะเทอะ
ตัวนี้เหนียวแตกอีกแล้ว
ทั้งกินทั้งขี้ทั้งเยี่ยว เอาจับหน้ามันลงไปในถ้วยข้าวดิ ดูถ้วยข้าวแม่มันด้วยนะ ขุนให้พีเดี๋ยวเอาไปขายตัวละสามร้อยบาท แจกฟรีไม่มีใครอยากได้ เอาตัวนี้กำลังเบ่งขี้หรือเปล่าเนี่ย ตั้งแต่เช้า เมื่อวานก็เหมือนทั้งกินทั้งขี้ เดี๋ยวกินเสร็จเตรียมนมไว้ให้มันด้วย นี่ตัวลายๆนี่ตัวลายๆนี่เอาไป จับหน้ามันหน่อย ตัวสีน้ำตาลไปอีกแล้ว จับจับมาเร็วๆ มันจะได้อิ่มพร้อมๆเพื่อนน่ะ ไปเอาหม้อลงมาไป เดี๋ยวจะได้ตักน้ำน้ำให้มันเลีย แม่มันกินใหญ่เลยดูดิ วันนี้แม่เพิ่มไก่ขึ้นมาสองตัวนะ มันกินเยอะเมื่อวานนี้ป้าปลาทูสองถาด
หมดแล้ว
มา มา นะ นะ มันมองเห็นหรือเปล่าตามันนี่
เห็นอยู่ โอ้
ตะเปะสปะช่างไม่มีวินัยจริงๆเลยอ๋ออ๋อ
ย
พอหล่นลงพื้นแล้วก็ไปเลีย เอาเลือดอะไรของแม่มันทำไมเลือดแม่มันยังมีออกมาอีกอ่ะ มันเป็นประจำเดือนหรือเปล่า
จับ
อืม เอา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 ถ้วยข้าวให้แม่มันเร็วเร็วเร็วนั่นนั่นอีกถ้วยนึงนั่น
ต้น
เก็บถ้วยเปล่าออกมาก่อนลูก
ต้นนี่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 
นะนะนะมาแย่งลูกแล้วน่ะ มันให้นมลูกมันก็เลยต้องกินเยอะ ไอ้นี่ดูแม่ยังไม่อิ่มจะดูดนมท่าเดียว อะอะอะ ดูมันดูมันดูมัน มันจะดูดนมดิ
อืม
เด้อเด้อนั่นนั่น เก็บถ้วยเปล่าออกเข้ามาก่อนเก็บมาเก็บมามันเกะกะ ห้องเต้เอาน้ำเอาเติมมาให้ให้มันกินน้ำกินข้าวเสร็จมันจะได้กินน้ำแล้วลูก เปิดน้ำมาใส่ถ้วยนั่นมา มันมีถ้วยแตกใบหนึ่งนะใส่ถ้วยที่มันดีๆน่ะ นะนั่นดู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  ไปกวนแม่มัน
มากินเยี่ยน้ำ
กินเยอะเว้ย
โอ
จับ้มาอย่าให้มันไปกวนแม่มัน
ย ว้า
ให้มันกินข้าวก่อน อ่าอันนี้เหวี่ยงหม้อแล้ว
ย่างไปทัวร์ออกมาตัวนี้เหมือนที่ตาบอดก็
อืม ตาบอดหรือเปล่า
มันเป็นฝ้าฝ้า
ดูยังไงว่าหมาตาบอดเนี่ย ดูไม่เป็น
นั่นนั่น
น่ะไปกวนแม่อีกแล้วไอ้ตัวขาวๆนั้นมา
นั่นนั่นเดี๋ยวกัดลูกเจ้าของด้วยมันเลย
อืม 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 เอา เอามา มันต้องกินน้ำน้ำยา
เอ้ย
ชอบกวนแม่ เอา เอามานี่ ไปยกหม้อข้าวมาลูกไป เดี๋ยวเอาน้ำน้ำให้มัน มันชอบ ดูเอาขาป้ายเข้าไปในถ้วยข้าวแล้วน่ะ
เอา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 
ดู
ตัวใหญ่ก็มัวก็มัวก็มัวหามือ
อืม กินอะไรมั่วๆอย่างนั้นว่ากินเหมือนหมาไม่มีสกุลเลยเว้ย เว้ย เอาทำไมไปยกหม้อน้ำซุปนี่มาไว้
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไม่ได้ดูเลย ว้าย น้ำร้อนลวกปาก เอ้ยร้อนหรือเปล่าวะ เอ้ยน้ำร้อนลวกปากไหม
อืม
ยกหม้อน้ำซุปเข้าไป อืม ปิดฝาหม้อก่อน
ทำเกาเหลาเด้อ
ใช่ ปิดก่อน เอาตะเกียบมาให้แม่อันนึงเร็ว มากวนๆให้น้ำมันใสๆหน่อยมาเร็ว เอาเดีย ตายแล้ว ตาบอดหรือเปล่าวะหมานั่นน่ะ เอาการ์ตูนกินแล้ว อ่ะ มันบนบนแล้วเนี่ย จะกินนมแล้วเนี่ย จะกินนมท่าเดียว จะกินนมแล้วนี่ กวนแม่แล้วเว้ย ไอตัวนี้ อย่า เช็ดปาก ยกมะข้าวเข้าไปหน่อย มันก็ยังกินไม่อิ่มอยู่ มันก็ยังกินอยู่ แต่ว่ามันต้องกินน้ำน้ำ มันช่วยทำความสะอาดแม่มันด้วย วันนี้เดี๋ยวเอามานอนหลังบ้านนี่แหละช่วงกลางวันนี้เอามานอนหลังบ้านก่อนที่เราจะไปตลาดนะ อ่าหิวนมแล้วไหม หิวนมแล้วไหม หิวนมแล้วไหมอ่ะอ่ะอ่ะแม่ไม่ยอมนอนแม่ไม่ยอมนอนลงอ่ะดูดไม่ได้ การ์ตูนไม่ต้องมา อ้าวทำไมเอาไปนอนอย่างนั้นน่ะ